วันนี้อยู่กับทีมงานเกี่ยวแล้วครับหรือว่าเทิดไมสกลหรือว่าดร๊ากอายนั่นเองเสื้อใหม่เสื้อใหม่เสื้อใหม่ฮัลโหลเนี่ยดูหลายๆรอบช่องกูอ่ะเออแล้วก็ไปดูช่องดร๊ากอายด้วยนะเออ เคนักิระหอย สวัสดีมนุษย์ชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับ บรรยากาศแบบโอ้ยอยากจูนนะผม วันนี้มาไกลนะครับนะวันนี้อยู่กันที่สกลนครอยู่เนาะเย้สกลนครนะครับผมวันนี้อยู่อำเภออะไรวะอำเภอบ้านม่วงครับผมอยู่เนาะอ่าวันนี้อยู่กับเย้แต่คนนะครับผม
ดร๊ากอายครับดร๊ากอายไทยแลนด์นะครับนี่ก็
แก้วเนี่ยของแก้วเลยนี่ของแท้วันนี้อยู่กับทีมงานแก๋วแล้วครับหรือว่า เทิดไมสกลหรือว่าดร๊ากอายนั่นเองนะครับผมวันนี้จะพาชมอ๋อนี่นี่นี่โชว์เสื้อกันหน่อยนะเสื้อใหม่เสื้อใหม่เสื้อใหม่ฮัลโหลไงโอ้โหนี่ เอาท่าท่านี้ด้วยท่านี้ด้วย แย่ดะ แย่ละ ยังจูนโอ้โห เอามาวันนี้เดี๋ยวจะพาเปิดหัวนะฮะรถพิเทอร์นะฮะหรือว่ารถของช่องดร๊ากอายนะครับท่านผู้ชมนะจะบอกเลยนะครับว่าคันนี้เป็นเวฟร้อยสิบ แอล อี ดี สองพันยี่สิบเอ็ดหรือว่าตัวใหม่ดิจิตอลนั่นเองนะครับนะเพราะว่ามีคนถามมาว่า พี่แต่งรถสไตล์แบบพี่ดร๊ากอายหน่อยพี่เอานี่พามาชมตัวจริงเลยนี่ฮัลโหลเป็นไง โอ้โหสีล้อแบบ ฉูดฉาดมากเลย เอาเงี้ยพี่ดร๊ากอายจ๋าเห็นเขาเรียกแต่ดร๊ากอายดร๊ากอายเรียกพี่ดร๊ากอายเลยพี่ดร๊ากอายขึ้นรถเลยพี่ดร๊ากอายเดี๋ยวเราจะใส่ซาวมันๆให้นะครับผมนะ เอาพร้อมหรือยังครับพร้อมแล้วก็แอคเลยครับผมหนึ่งสองสามไป โอ้โหเป็นไงล่ะครับผมผมบอกแล้วว่ายังจูนสุดทับเปิด มาวันนี้ก็จะตามสเต็ปเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะวันนี้ก็จะไซบนลงล่างนะครับนะแต่ว่าโอ้คันนี้ รายละเอียดเยอะนะครับเออรายละเอียดเยอะจริงๆสวยจริงๆคันนี้สวยจริงๆ เออคำถามแรกเลย พี่ดร๊ากอายคันนี้ทำเครื่องหรือเปล่า
อยู่แล้วครับช่องดร๊ากอายต้องอยู่แล้วนะใครติดตามก็น่าจะรู้นะครับที่ช่องดร๊ากอายเนาะ
แย่เด้อ
คันนี้สเต็ปห้าสิบมิลนะครับ
อ่าสเต็ปห้าสิบมิลเนาะ ได้ยินข่าวว่าร้อยสิบ แอล อี ดี ตัวใหม่นี่มันมีชักชักมาให้ด้วย
น่าจะสามมิลนะพี่
เออก็เท่ากับว่า คันนี้เป็นห้าสิบชักสาม เออเพราะว่าของเดิมมันชักมาให้อยู่แล้วชักสามนะฮะเราไม่ต้องชักเองเราไม่ต้องให้เมื่อยเมื่อยมือนะฮะเอ้ยคนละชักกันนะผมพูดเล่นเฉยๆนะฮะต่อมาอ่าอยากจะถามชุดล้อมา มาทางนี้หน่อยพี่ดร๊ากอาย ชุดล้อเอ้ยเอาคำถามนี้ก่อนเลยก่อนจะไปเรื่องชุดล้อทำไมต้องเป็นสีเขียวอะ
มันมันต้องแหวกอะพี่ช่องเราเนาะเออถ้าแบบทีแรกผมใส่ล้อดำนั่นตัวเนี้ย
อ๋อ อ่า
เออผมก็เปลี่ยนเป็นล้อเขียวว่าแบบมันเป็นเอกลักษณ์ไงของช่องเออเนี่ย
อ่า เออจริงๆจริงๆเออ
ใช่เนี่ยสวยไหม
สวยจริงสวยจริงแล้วแสบตามากเลยนะ นี่ถ้าขี่เข้าไปแถวๆในเมืองนี้ก็นะอืม
ไม่ขี่พี่
ไม่ ไม่น่ารอดเนาะ การขยายความหน่อยทำไมเราต้องใส่จานยกวะ
ตัวนี้มันเป็นดุมร้อยยี่สิบห้าพี่เป็นดุมเจาะร้อยยี่สิบห้าแท้เออแท้นั่นตัวเนี้ยผมจัดมาที่สี่ร้อย
อ่า อ่า อ่า
ใช่แล้วก็เป็นจานอยากให้มันแบบดูไล่เบาหน่อยบางๆเนาะ
อ๋อนี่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 
เป็นดุมร้อยยี่สิบห้า
เอออ่ะอันนี้ผมก็จะพยายามเอ่อพูดให้มันแบบละเอียดนะครับเก็บทุกรายละเอียดนะครับของคันนี้นะฮะอ่ะโอเคก็จบไปนะครับดุมร้อยยี่สิบห้าแท้เจาะ
แล้วก็จานร้อยยี่สิบห้า
อ่าแท้เจาะ
แท้เจาะ
นะครับผมอันนี้ก็กระบอกกึ่งเรียบร้อย
เรียบร้อยของเดิมกึ่ง
อ๋อของเดิมกึ่ง
กึ่งเงาเลยพี่เงาตาแตก
คือ คือกระบอกจริงๆมันเป็นสีดำใช่ไหม
ใช่สีดำอย่างนี้เลย
อ๋อ
มันเป็นตัวล้อแม็กมันดำหมดเลย
เออเออเออว่ะเออจริงด้วยเออเพราะว่าล้อแม็กมันจะเป็นกระบอกดำอาร์มดำอะไรอย่างเงี้ยบางโซ่ดำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออว่ะสวยดีว่ะเฮ้ย แต่ปั๊มเดิมอะไรเดิมๆอยู่เพราะว่าเราต้อง safety นะครับนะแม่ไม่เห็นหน้ากูนะพูดดังไม่ได้นะครับนะอ่ะโอเคชุดหน้าก็จะประมาณนี้ทีนี้เรามาถามสเต็ปโหลดหน้ากันหน่อยครับ
รถหน้านี้อันนี้แผงคอไม่ได้ตัดนะแผงคอเดิมผมก็เซ็ตน้ำมันเอาเนาะ
อ่า อ่า
เซ็ตน้ำมันให้มันแบบยุบแข็งขึ้นก็โหลดประมาณไหนไม่รู้อะ
อืม
นี่
ก็คือแบบยกแกนเอาเนาะ
ประมาณนี้มีช่องอยู่
เออนี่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 ระยะยุบเมื่อกล้องเห็นพอไม่รู้นะนี่นี่นี่ไง อันนี้ตัดแผงคอหรือยัง
ไม่พี่
ยังไม่ตัดอ๋อเดิมๆเลยนะครับก็มียกแกนขึ้นแล้วก็เซตน้ำมันใหม่
เดิมๆเลย ใช่เดี๋ยวยุบเดี๋ยวยุบให้ดูพี่
เออ เอาจัดหน่อยจัดหน่อยจัดหน่อย เออเหลือเยอะ
ประมาณนี้
เออเหลือเยอะเหลือเยอะใช้ได้ใช้ได้ก็พอใช้งานได้นะครับนะก็ยังมีระยะยุบอยู่นะครับขี่ก็จะสบายหน่อยนะฮะไม่กระด้างนะฮะอันนี้เราก็เจาะเองใช่ไหมเนี่ย
ว้าว มี
เย่
อันอันนี้มีคลิปนะพี่
เหรอ
อยู่ช่องดร๊ากอาย
เออไปดูในช่องดร๊ากอายได้
ใช่มีช่องดร๊ากอาย Channel นะครับสอนสอนทุกอย่างนะสำหรับคันนี้เออใครใครรู้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับดร๊ากอายไทยแลนด์
อ่า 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 เยี่ยละอ่าโอเคชุดหน้าก็จะน่าจะหมดแล้วล่ะเนาะเพราะว่าเอ่อพวกสายหมกสายไม้เนี่ยก็ไม่มีแล้วเนาะเออเพราะว่ามันเป็นดิจิตอลนะครับอ่ะ
อันนี้ก็เดิมๆเน้นเน้นของเดิมแท้ครับใช้งานทนทน
เดิมๆ อืม อืมอ่าโอเคอ่ะต่อมาเรามาดูอ่า เรื่องเครื่องเราก็เหลาไปแล้วเนาะเรื่องเครื่องก็ไม่ต้องมีอะไรมากนะครับคันนี้ remap ไหม
รีพี่มันต้องตัวพวกตัวใหม่มันต้องรีพวกปรับน้ำมันค่าอะไรวะเอ
อ่า
เอฟ เออเพราะว่ามันถึงแบบขี่ได้
เออเออ อืมก็ขี่สนุก
มันต้องรีอยู่แล้วทำลูก
เออ เอาเอางี้สั้นๆนะนี่กะลีนี่กะลีนู่นกะลีเออรีเมิดอ่ะยุพี่อันนี่รีเมิดรีเมิดรีเมิดเนี่ยรีเมิดเนี่ยเออเออไปรุ่นไปรุ่น remap อ่ะเอาโอเคต่อมามาดูเบาะกันหน่อยนะครับแม่ไม่เข้าสักทีเลยนะฮะ ไม่ต้องพูดแล้วกันเนาะถ้าอยากให้ผมพูดนะพี่ส่งมาได้นะพี่นะผมรออยู่นะฮะขอบคุณครับเนี่ยขอบคุณล่วงหน้าเลยนะเผื่อพี่เขาส่งมาจริงๆนะครับนะแต่มันสวยมากเลยว่ะอาร์มยืดอ่ะเออ ดูดิ โอ้โหยังจูน อ่ะต่อมาขยับมาฝั่งซ้ายหน่อยนะ มาดูเรื่องของเอ่ออาร์มแล้วก็สเตอร์กันบ้างนะครับนะเอ่ออาร์มก็จะเป็นอาร์มยืดเนาะ
อาร์มยืดสองนิ้วถอยหูด้วย
อ๋อเป็นถอยหูโชกอะเนาะ
ใช่พี่
เออว่ะเออ
เพราะปกติเราจะใส่หูเยื่องสมัยก่อนแล้วก็เราก็ถอยหูเอา
อ่า อืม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 มันก็จะเป็นสำเร็จรูปมาแบบนี้เลย
หล่อเลย
เออสเตอร์เบอร์อะไรเนี่ยพี่เติร์ด
สิบสี่ยี่สิบแปดครับเน้นใช้งาน
อ่าเราเคยจับจีไหม
คันนี้เคยจับได้ตอนเป็นทรงเชงแต่ตอนนี้เป็นยืดผมยังไม่จับเนาะ
อ่า อ๋อ
ทรงเชงก็ร้อยสามสิบ
อืม
G บวก
อืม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 ตอนนั้นก็สเต็ปห้าสิบ
ตอนนั้นก็ห้าสิบแต่เป็นรถเชง ก็ก็แค่เปลี่ยนอาร์มออก
อืม อ่าโอเคนะครับโช้คหลังหน่อยสูงเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณนั้น สองแปดศูนย์
สองร้อยแปดสิบมิลนะครับ
ก็แท้
พอแท้แฟคทอรี่นะครับนะนี่นะฮะ นี่นะฮะโอเค เออก็เข้ากับรถดี แต่ผมชอบสี่ล้อมากเลยว่ะท่านผู้ชม แม่งได้ว่ะเฮ้ยจริงๆ ไม่ได้โม้นะเนี่ยพูดจริงๆนะฮะเอาดุมย่อหน่อยอะถามเรื่องดุมย่อหน่อยเพราะว่าไอ้ลุงก็ชอบใส่
ดุมย่อนี่เป็นดุมงานแท้นะครับงานทนๆเลยตัวเนี้ย
อืม
เป็นดุมของอ้น
อืม
ตัวนี้ตกอยู่ที่ดุมอันเดียวนะตกที่พันหกเออพันหก
อืม เฉพาะดุมเลย
ใช่พี่เพราะมันทนไงตัวนี้เขาบอกว่ามันทนอ่ะงานมันดีด้วยเบ้ามันจะได้ตรงๆเนาะ
เออ เออ อืมอืม เออเอาจริงนะดุมย่อเนี่ยมีหลายยี่ห้อแล้วก็จะมีหลายเกรดนะครับแต่ละยี่ห้อแต่ละเกรดก็จะมีข้อเสียแตกต่างกันนะครับทีนี้เราอยากอยากอยากจะถามพี่เทิดเพิ่มเติมหน่อยตั้งแต่ใส่ดุมย่อมาเคยเจอปัญหาอะไรไหม
เอ่อคันล่าสุดก็น่าจะแบบเป็นห้าสามของบักทองเนาะอันนี้ใส่แล้วก็ออกตัวประมาณเนี้ย
เออ อ่า
เบ้ามันจะหลวมอันดับแรกเออประมาณนี้แหละ
อืม อืม
เวลาออกตัวกระชากแรงๆเบ้าหลวม
อ๋ออ่ะมันก็
แล้วก็ซี่คด แล้วก็หลวมบ้างประมาณนั้น
เออ เอออันนี้ก็ต้องอีกอย่างหนึ่งก็ขึ้นอยู่กับเราใช้งานด้วย
ใช่พี่
นะครับนะอ่าโอเคถ้าเกิดใครคิดว่าโอเคก็จัดไปนะเอานะของอะไรนะ
ของอ้น
อ้าวพี่อ้นครับผมขอบคุณครับส่งมาได้นะฮะอยากได้ดุมย่ออยู่พอดีครับผม
แล้วก็ตัวนี้ซี่
เออซีรวดหน่อยซีรวดหน่อย
อันนี้เป็นซี่ของอะไรไม่รู้แต่เป็นชุบโครเมียมนะตัวเนี้ย
อืม
ร้อยยี่สิบกว่าบาทเออประมาณนั้นใน
อ่า
Shopee
เออแต่ซี่ลวดก็สำคัญ
ใช่พี่เพราะว่าปกติเราไปใส่ที่ร้านมันก็แบบช่างก็เอาละห้าสิบหกสิบใส่ให้เนาะ
อืม อ่า
ไปสานล้อวันเนี้ยเอออันนี้ผมสั่งมาเองเลยตัวนี้
อืม อ๋อจะได้ทนทนดีๆหน่อย
ใช่เป็นมียี่ห้ออย่างเช่นโยโกเอ่อของอะไรต่างๆเนาะ
อ่า อ่ามียี่ห้อมีราคาหน่อยเนาะ
ใช่มันจะได้แบบทนๆแล้วก็เงาๆกันกันสนิมด้วย
เออ อ่า เออนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับ คุณภาพตามราคา แค่นั้นพอย่อๆสั้นๆนะครับมาขยับมาฝั่งขวากันหน่อยนะครับนะโอ้ มามาเนี่ยเอา ไอพี่ ท้อไหม ท้อยังเนี่ยท้อยังเนี่ย
เอ็ม เอส อาร์ ครับ
เอ็ม เอส อาร์ ย่อมาจากอะไรวะ
ไม่รู้พี่ ผมก็ไม่รู้นะผมใส่มาเนี่ย แต่แต่ทรงมันสวยนะพี่
เออ
เป็นทรงของตัวใหม่เลยหลบปลาคาว
อ๋อ มันเป็นอ่าตรงรุ่นสองพันยี่สิบเอ็ด นะเอาเอาเอานี่เอา ส่งมาได้เด้อครับผมส่งมาได้เด้อผมกำลังสะสมท่ออยู่นะ ส่งมาได้เด้อครับผม เอส เอ็ม เอส อาร์ ท่อซิ่งใช้ในสนามแข่งเท่านั้นนะฮะปกติพี่เธอก็จะไม่ค่อยได้ขับเนาะคันนี้เนาะ
ไม่พี่จอดเออส่วนมากก็นั่นแหละขี่กระบะเนาะ
อืม อืม อืมขี่อย่าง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 ตัวนี้ก็ขี่แบบถ่ายคลิปอะไรนู่นนี่นั่นนะฮะไม่ได้ไปอะไรมากมายนะครับเพราะว่าคันนี้ท่ออ่ารู้เลยนะครับผมนะผ่าเปิดแน่นอนนะครับท่านผู้ชมนะเอ้าก็จะปิดคลิปคันนี้นะครับคิดว่าน่าจะเล้ากันหมดทุกอย่างแล้วนะเออฟังเสียงกันหน่อยไหม
เฮ้ยเรือนี่พี่
อะไรวะ
ไอ้นี่ไง
โอ้นี่
บังฝุ่นบังฝุ่นดิน
เอาโชว์นะจัดไปด้วย
เนี่ยเพิ่งทำคลิปล่าสุดเลย
มันทำไมต้องทำบังฝุ่นวะแล้วเรือนมันอยู่ไหนวะ
เพราะว่ากองมันเนี่ยเรือนอยู่เนี่ยเรือนเรือนกลับด้าน
โอ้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  เออว่ะจริงด้วย
เราก็ต้องใส่กอง
อ๋อ ก็กันฝุ่นไว้กันหินด้วย
ใช่เพราะปกติมันจะเบิ้ลเองพี่เวลาดินเข้า
อ๋อเอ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 อจริงจริงเนี่ยอ๋อแต่ทรงมันกับคุ้นๆเนาะ
เนี่ย
<laughs> มันกับขนาดมันกับคุ้นๆมือนะนะความหมายนะนะเออว่ะ เอออันนี้ก็กันไว้ได้หรือว่าอีกอีกอีกวิธีหนึ่งก็คือใส่มุ้งลวดแบบบักเฉาก๊วยอ่ะอืมเออใช้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะกันได้อีกชั้นหนึ่งนะครับนะอ่ะโอเค หมดแล้วเนาะพี่เทิดเนาะ ใต้เบาะมีอะไรป่ะ
เอ่อมีมีฝา TikTok พี่
อ๋อเหรอ ยังวะ ยังคือฝา
โอ้
TikTok วะ
ฝาน้ำมันไงพี่
เย้เด้อโอ้โหสั่น
เฮ้ยเมื่อกี้
ค่าน้ำมันนะเทียบแบบเรื่องของเงินมาเนี่ยก็ใช้ได้ใช้ได้เออตัวนี้ก็ save ไปได้นะครับนะ
แล้วก็อันนี้รีวิวหน่อยอันนี้เป็นตุ๊กตาแฮนด์นะของ
เนี่ย
M slash ผมก็มาใส่เอ้ยของ
อ๋อ
M X เนาะ
อ๋อเหรอ
มันมันมีข้อดีอยู่พี่ตัวเนี้ย
ยังไงวะพี่เทิด
อ๋อเวลาเราแบบนั่งเบาะใช่ป่ะมันจะแบบเบาะมันจะสั่นได้เว้ยแต่ถ้าเราใส่ตัวนี้มันจะแบบ
เออ
ชิดกับเบาะเลยทำให้เบาะเรานิ่ง เวลานั่งอ่ะเออ
อ๋อเออเฮ้ย ไม่ได้นึกถึงข้อนี้เลย ถ้าไม่ได้นึกถึงเลยว่ามันใส่แบบ มันจะเป๊ะอะไรขนาดนั้น
อ่าดูอีกรอบพี่
เออเฮ้ยเอาให้ดูให้ดูให้ดู นะฮะเผื่อใครจะเอาไปใส่นะมันก็มีข้อดีอย่างที่พี่เทิดบอกนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดใส่ยางรองเบาะมันจะสูงเหมือนบักเฉาก๊วยเลยนะฮะแต่อันนี้คือมันจะไม่สูงนะมันจะพอดี
แล้วก็ถ้าของเดิมน็อตมันก็จะยาวนะพี่
ปั๊บ อืม
อืมประมาณนั้น
อ๋อ เออเฮ้ย
ถ้าเราถอด
อ่ะโอเคครบแล้วทุกจุดนะครับนะเอาให้ดูทรงอีกสักรอบหนึ่ง อยากแต่งตามก็ใครฟังไม่ทันก็รีดูหลายๆรอบช่องกูอ่ะเออแล้วก็ไปดูช่องดร๊ากอายด้วยนะเออเอา อ่ะโอเคพี่เทิดเอาจัดหน่อยก่อนปิดคลิป แย่เนาะยังไม่ได้ปิดเลยใจเย็นเอาเลย ว้าวกูอย่างชอบท่าเลยอ่ะเออ แย่ละโอ้โหโอเคโอเคโอเคดับได้เลยครับพี่เทิดครับ อ่ะ จบกันนะครับผมเวฟร้อยสิบ ไอ สองพันยี่สิบเอ็ด ตัว แอล อี ดี นะครับผมของเทิดไมสกลหรือว่าดร๊ากอายนะครับผมขาดตกบกพร่องตรงไหนก็ กราบขออภัยด้วยนะครับแต่คิดว่าน่าจะเล่าหมดทุกที่แล้วนะครับเออ โอเคครับใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับอยากให้ไปหาใคร เอ่อไอ้นั่นนะ อาร์มนักชิวไหม ก็คอมเมนต์บอกด้านล่างอยากให้มาใครเดี๋ยวจัดให้นะครับนะเอ่อช่วงนี้ก็จะพยายาม ไปหาแบบคนทำช่องด้วยกันนะครับนะไปหาใครก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปแล้วฮ้อนไล่ไปกินน้ำจากบาทก่อนสวัสดีครับ
แล้วจุ๊บ
เจ้า เสียงดังปะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อยากให้น้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ นะ ขอเถอะนะ นะ นะสามนี้นะสามสองหนึ่งแยกแก้ว